ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงกับ 5 นาทีนะครับ ก็ เย็นๆวันนี้นะครับ บ่ายคล้อยนะครับ เข้าเย็นวันนี้ มีฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกลงทำการแข่งขัน 1 คู่นะครับ ในเวลาบ่าย 3:35 นะครับ เวลาดีเลย <laughs> นะ ก็เป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่นะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสเทิร์นยูไนเต็ด FC นะครับ คู่นี้นะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยเขาให้ทางเจ้าบ้านนะครับ เมลเบิร์นวิกตอรี่นะครับ เป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกลบ10นะครับ คู่นี้ตอนเปิดมาทีแรกเนี่ยเปิดมาครึ่งลูกขาวนะครับ เมลเบิร์นเนี่ยครึ่งลูกขาวได้ 8-5 ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะขยับจากครึ่งลูกขาว ครึ่งลูกบวก10มาเป็นครึ่งควบลูกลบ5แล้วก็มาลบ10หลายช็อตอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูลักษณะการไหลของ handicap ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคไหลไปตาม step ของมันนะครับ ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของ fixed odds เนี่ย fixed odds ผมมองว่าตอนราคาเปิดครึ่งลูกนี่ก็ค่อนข้างเอกฉันท์นะครับ ค่อนข้างเอกฉันท์ จ่ายให้เมลเบิร์น 1.8 นะครับ จ่ายให้เวสเทิร์นยูไนเต็ดทีมเยือน 3.8 น่าสนับสนุนบอลต่อเนี่ยก็จ่ายสูงถึง 4.00 นะครับ ก็ถือได้ว่าคู่นี้ โอกาสที่จะมีผลแพ้ชนะ ผมว่าก็ค่อนข้างเป็นไปได้ ค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้พอ handicap ขยับ fixed odds ก็ขยับตามนะครับ พอ fixed odds ขยับตามเนี่ย มันขยับแบบ ไม่ได้ไม่สวยนะผลของการขยับเนี่ย แต่ก็มองว่า ไอเวสเทิร์นยูไนเต็ดทีมเยือนเนี่ย มันค่อนข้างเป็นรองชัดเจนนะ แต่ก็อาจจะ มีโต้กันไปโต้กันมาสุดท้ายแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่า handicap ที่ขยับไหลไปนะครับรวมถึง fixed odds ที่ขยับไหลไปเนี่ย ยังมองว่าเมลเบิร์นวิกตอรี่มีโอกาสสูงมากกว่าที่จะคว้า 3 แต้มในเกมวันนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้ อยู่เจ้าบ้านเมลเบิร์นวิกเนี่ย 56% นะครับอยู่ทีมเยือนเวสเทิร์นยูไนเต็ด 44% นะครับ ก็ถ้าเราไปดูฟอร์มเนาะถ้าเราไปดู ฟอร์มในตารางแข่งขันเนี่ยจะเห็นว่า ทั้งคู่สูสีกันนะครับเมลเบิร์นวิกเจ้าบ้านวันนี้อยู่อันดับที่ 4 นะครับ มี 19 แต้มในขณะที่เวสเทิร์นยูไนเต็ดเนี่ยมี 18 แต้มนะครับ แต่ว่าทางเวสเทิร์นยูไนเต็ดมันเตะมากกว่า 1 นัดก็คือเวสเทิร์นเตะไป 12 เมลเบิร์นวิกเตะไปเพียง 11 นะครับ ถามว่านะครับ มุ่งมั่นไหมมี อะไรดึงดูดไหมสำหรับทั้ง2ทีมมีแน่นอนนะครับเพราะอย่าลืมว่าทั้ง2ทีมเนี่ยอยู่ในโซนฟ้านะครับที่จะไปเพย์ออฟ ลุ้นแชมป์ในปลายฤดูเนาะสำหรับฟุตบอลออสเตรเลียนะครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเมลเบิร์นวิกหรือเวสเทิร์นยูไนเต็ดชนะเนี่ย ก็ยังไงก็ไล่จี้แหละนะครับไล่จี้แหละ ถ้าเป็นเมลเบิร์นวิกชนะเนี่ย จะแซงชั่วคราวนะจะแซงเมลเบิร์นซิตี้แล้วก็แซงอดิไลเดยูไนเต็ดขึ้นไปเลยนะเพราะว่า พวกเขาจะมี 22 แต้มนะครับในขณะที่ทีมเยือนเวสเทิร์นยูไนเต็ดวันนี้ถ้าชนะได้ก็จะมี 21 แต้มยังไงก็ดีกว่า กับทั้งคู่อ่ะถ้ามันไม่จบลงด้วยผลเสมอดีกับทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ผมมองว่าเนาะ ไอเมลเบิร์นวิกวันนี้ มันสะดุดมา 4 เกมแล้วผลงานโดยรวมเนี่ย โดยเป็นการ เสมอไปถึง 3 นะครับแล้วก็ แพ้ 1 <laughs> ต้องถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ไม่เอาอ่าวนะครับอยู่ในฟอร์มที่ไม่เอาอ่าว ในขณะที่เวสเทิร์นยูไนเต็ดเนี่ย 5 เกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเหนือชั้นนะครับ เพราะว่าสามารถชนะเนี่ย อันนี้ต้องเขียนแพ้เนาะ สามารถชนะได้ถึง 4 เกมแล้วก็แพ้ 1 เกมในนัดล่าสุดนะครับ ยังไงดูฟอร์มเวสเทิร์นยูไนเต็ดมันก็ดีกว่าใช่ไหม แต่อย่าลืมว่า เมลเบิร์นวิกวันนี้มัน ด้วยฟอร์มที่บูด้วยฟอร์มที่ ไม่เอาไหนเนี่ยวันนี้ต่อแพงนะแล้วราคาขยับไปเป็นครึ่งควบหมายถึงว่า ต้องยิงช่วงห่าง2 เมตรถึงจะได้เต็มนะ ตรงเนี้ยมันก็แปลกๆนะครับตรงเนี้ยมันก็แปลกๆซึ่ง ถ้าขยับไปดูอีกนะครับขยับไปดูอีก ในการเล่นเป็นทีมเยือนของ Western United เนี่ยดูเดี๋ยวเพื่อนๆ5เกมเยือนล่าสุด Western United ก็ชนะ4เกมเหมือนกัน ทรง Western น่ะมันดีกว่าเลย แล้วถ้าขยับไปอีกนะครับขยับไปดูสถิติการเจอกันของคู่นี้ จะเห็นว่านะครับเจอกัน8เกมนะครับที่บ้านเมลเบิร์นวิกเนี่ยนะครับ เมลเบิร์นวิกชนะได้แค่2เกมนะครับชนะได้แค่2เกมนะ แล้วก็ชนะไม่ขาด1เกมด้วยซ้ำนะครับ แล้วอย่าลืมครับผมยกตัวนี้มาให้ดูเนี่ย ตลาดราคาต่อรองที่เขาเปิดมาเจอกันทั้ง8ครั้งเนี่ยปรากฏว่าเมลเบิร์นวิกอ่ะ ชนะเลทแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ อีก7เกมแพ้เลทนะครับ เห็นไหม <laughs> อีก 7 เกมแพ้ rate นะ แล้วดูจังหวะที่พวกเขาต่อเนี่ย จะเห็นว่าเมลเบิร์นวิกอ่ะไม่ได้ต่อเยอะเลยนะครับ มีต่อหน้าเสมอต่อหน้าปอ ต่อหน้าครึ่งลูกวัดใจเท่านั้นเอง แต่วันเนี้ย ด้วยฟอร์มที่มันค่อนข้าง ไม่ดีอ่ะเห็นไหม5 เกมที่เราดูเนี่ยไม่ชนะมา 4 เกม สวนทางกับทางเวสเทิร์นเลย สวนทางทั้งในผลงานปัจจุบัน สวนทางทั้ง ราคาต่อรองที่เคยเจอกันมา คือแพ้ทางอ่ะพูดง่ายๆแพ้ราคา rate อ่ะ นะ แล้วต่อแพงด้วยวันนี้ขยับจากครึ่งลูกไปเป็นครึ่งควบนะ ก็เลยมองว่าวันนี้ ถ้าเลือกบอลเต็งนะ ถ้าเลือกบอลเต็งซึ่ง ต้องย้ำเพื่อนๆก่อนว่าออสเตรเลียเอลีกอ่ะผมไม่เน้นบอลเต็ง เพราะบอลเต็งเนี่ยมันมักจะออกตรงข้ามกับทัศนะผมนะ แต่ว่าเรามองไปตามเนื้อผ้าเนี่ย ผมยังให้น้ำหนักไปที่ เมลเบิร์นวิกตอรี่เจ้าบ้านวันนี้นะ เพราะโดยทุกๆอย่างเนี่ยมันสวนทางนะครับ มันสวนทางมัน แล้วราคาที่มันเปิดอ่ะมันครึ่งลูกก็เต็มกลืนแล้ว มันยังอุตส่าห์ขยับไปเป็นครึ่งควบอีก คือล่อตาล่อใจ <laughs> ให้ลองเวสเทิร์นชัดๆอ่ะถ้าคนที่ดูข้อมูลเนาะก็จะเห็นว่าเฮ้ยผลงานเวสเทิร์นปัจจุบันแม่งก็ดีกว่าไว้แล้วดูชนะรัวๆ แล้วมาคั่นด้วยแพ้เนี่ย โอกาสที่จะแพ้ติดกันก็น่าจะยากใช่ไหม แล้วก็ลักษณะการเจอกันมา 8 เกม นะครับ 8 เกมสถิติการเจอกันเนี่ย ไอ้เมลเบิร์นวิกมันชนะ rate ได้แค่เกมเดียวแพ้ rate 7 เกม โอ้โห ดูแล้วเอ้ย เสี่ยงวัดใจลองก็ไม่น่าจะแพ้ขาดอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผมมองว่าตรงข้ามกันนะครับ ผมมองว่าถ้าถามผมผมจะเลือกอยู่เมลเบิร์นวิกนะ เพราะว่า ดูแล้วอ่ะ ลักษณะมัน อาจจะชนะสบาย <laughs> อาจจะชนะสบายนะครับ นะเต็งนะเต็งนะ แต่ที่เหนือกว่านั้นผมมองว่าบอลสกอร์มันสวยกว่า บอลสกอร์มันสวยกว่านะคู่นี้ เราไปดูกันที่ราคาพูของครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ เขาก็ค่อนข้างการันตีนะว่าครึ่งแรกจะมีสกอร์นะครับ HT เนี่ย จะมีสกอร์นะดูจากพูราคาของครึ่งแรกนะครับ ทีนี้ถ้าไปดู Correct Score Correct Score ก็ ชัดเจนว่า มันมาหยุดอยู่ตรงสกอร์มีติ่งอ่ะพูดง่ายๆมีติ่งอ่ะเห็นไหมมันจะต่ำนะครับ แล้วก็ 1-1 เนี่ยจ่ายเพียง 7.7 สกอร์ 0-0 เนี่ยจ่ายสูงถึง 19 นะครับ จ่ายสูงถึง 19 ถึงแม้ว่า หลายท่านมองว่านะใน double chance กับการไม่เสียประตู โอเคละมันอาจจะไม่ใช่ rate ที่สวยมากนะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ใน rate ที่ค่อนข้างดีอ่ะนะครับ การจ่ายให้ Western United เนี่ย จะเสียประตูเนี่ย 1.05 เนี่ย 1.0x เนี่ย กับการเดินหล่อๆสวยๆออกจากถิ่นของเมลเบิร์นวิกไปด้วย 6.6 ไม่เสียประตูเนี่ยนะ ผมก็ยังมองว่ายังพอรับได้ซึ่งถ้านำมาพิจารณาร่วมกับจำนวนรวมของประตูเนี่ย ซึ่งการให้เรทไม่มีประตูกับมีเพียงลูกเดียวสูงถึง 5.1 เนี่ย นะ มองว่ามีโอกาสคู่นี้ 0-0 น่าจะยากครับอย่างแรกเลยนะ คำว่า 0-0 ยากเนี่ย หลายท่าน ก็จะมี choice ขึ้นมาในหัวแล้วหมายถึงว่าเฮ้ยนะ ผมมันประเภทใจเย็นนะ ประเภทรอจนที่สุด ซึ่งถ้าครึ่งหลัง ไหลจากครึ่งแรกไม่ยิงไปจนถึงครึ่งหลังครึ่งหลังก็ยังยิงช้า จนราคามันลงมาเหลือลูกครึ่งควบเนี่ย แล้วก็ครึ่งลูกเนี่ยโหนะ ช็อตนี้ ช็อตเทดัมอ่ะช็อตเทอ่ะพูดง่ายๆนะ <laughs> คู่นี้ช็อตเทนะ ถ้ามันไหลไปถึง ครึ่งหลัง ที่ราคาสูงเต็มเกมเหลือแค่นี้อันนี้ช็อตเทเลยครับ อันนี้ทีเด็ดของคู่นี้นะ ซึ่งปกติถ้าเราดู rate กันแบบนี้แล้วส่วนใหญ่ ไม่เสมอ 0-0 นะมันไม่เสมอ 0-0 แต่ผมว่ามันไปไม่ถึงไง ถ้ามันไปถึงนู่นก็โชคดีของเพื่อนๆแหละนะเพราะคิดว่า มันไม่มี 0-0 มันไม่มี 0-0 แต่ทีนี้ว่า โอกาสที่มันจะมาครึ่งแรกอ่ะผมว่าสูงนะครับผมว่าสูงนะ ไปดูสถิติการเจอกันก็ได้ครับ สถิติการเจอกันเนี่ย สกอร์เนี่ยสวยแน่นอนครับนี่ไง สกอร์เนี่ยไม่เคยมีต่ำกว่า2เมล็ดเลยนะครับในฐานะเมลเบิร์นวิกตอรี่เป็นเจ้าบ้านเจอกับเวสเทิร์นยูไนเต็ดนี่นะ เห็นไหม5เม็ด3เม็ด7เม็ด4เม็ด2เม็ด5เม็ด3เม็ด3เม็ดนะครับ แล้ว8เกมที่บอกมาเนี่ยก็6เกมเนี่ยออกสูงนะครับ แล้วก็ออกต่ำ2เกมต่ำเนี่ยก็ต่ำไม่ยิงครึ่งแรกนะ <laughs> แต่พอครึ่งหลังมาก็การันตี2เม็ดอยู่ดี นี่คือความสวยงามนะครับ ความสวยงามถัดมาเนี่ยคือ ไอ้เจ้าเมลเบิร์นวิกเล่นในบ้านเนี่ยโอ้โหมันยิงกระจายอ่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เล่นในบ้านมา5เกมยิง2เม็ดไป4เกมยิงเม็ดหนึ่งไปเกมหนึ่งนะครับ แล้วยังมีแอบปะหลอมปะแหลมโดนยิงอีกต่างหากนะครับเพราะงั้นเนี่ยสวย บอลสกอร์คู่นี้ผมมองว่าสวยเลยนะครับ ยิ่งถ้าไปดูผลงานของทางเวสเทิร์นยูไนเต็ดเนี่ย เป็นบอลที่ออกสูงแรกเนี่ยทุกเกมที่เล่นเกมเยือนนะครับ ส่วนใหญ่จะยิงเขาด้วยนะครับยิงเขามา5เกมจาก6เกมอ่ะไม่ยิงเกมนึงก็โดนเขายิงอยู่ดีนะครับเพราะงั้น คู่นี้นะครับขอเน้นย้ำไปที่บอลสกอร์สูงแรกนะครับ เขียนไว้ก่อน บอลสกอร์นะครับ สูงแรก HT เนาะ สูงแรกนะครับ HT เราจับ อยู่ที่1ลูกนะครับ ครึ่งควบ แล้วก็ครึ่งลูกนะครับซึ่ง ตอนนี้ราคาที่เขาเปิดมันพอเป็นไปได้ครับเพราะว่ามันมาลูก 5-5 แล้วนะครับ รอไม่นานนะครับลูกน้ำสวยๆน่าจะมานะครับ ท่านที่กันเสียใจก็น่าจะกดที่ราคาลูกน้ำสวยๆไปก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามันยังยื้อไปถึงครึ่งควบลูกค่อยปล่อยละลอกที่2นะใช่ไหม และถ้ามันที่สุดแล้วครึ่งแรกมันไม่ยิงครับคู่นี้ขอย้ำหลังทันทีครับนะ เชื่อว่า2เม็ดครึ่งหลังมีแน่นะครับ เพราะโดยสถิติโดยราคาพูเนี่ย มันก็ค่อนข้าง แนวโน้มยืนยันไปทางนั้นเนาะ ย้ำหลังทันทีเนี่ยมา3เมล็ดเนี่ยขอไปที่ลูกเนี่ยนะ มันน่าจะออกสตาร์ทมาที่ลูกครึ่งควบ2แหละ แล้วก็ ลูกครึ่งเนาะแล้วก็ลูกควบใช่ไหม เดี๋ยวนะ มือไวใจเร็ว <laughs> ใจเร็วนะไม่ใช่ใจเร็ว <laughs> ลูกบวกอย่างนี้นะนี่คือช็อตแรกใช่ไหม แล้วถ้ามันข้ามมาถึงช็อตที่2ที่เราบอกกันว่าเฮ้ยนะ มันไปถึงนาทีที่65 70ก็ยัง 0-0 อันเนี้ย เรียกว่าช็อตเท นะช็อตเทเนี่ยจะอยู่ที่ลูก ครึ่งควบแล้วก็ครึ่งลูกนะครับ ซึ่งบอลอย่างเงี้ยผมค่อนข้างอยากจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้เพื่อนๆในบอลสกอร์นะเพราะว่า1มันอยู่ในช่วงเย็นไงมันไม่ใช่อยู่ในช่วงตี 2ตี 3ซึ่ง ต้องมาถ่างตานั่งรอแต่อันเนี้ย คือมันเป็นปกติที่เรายังไม่นอนหลับกัน <laughs> มันยังพอหาเวลามาเฝ้าหน้าจอได้ใช่ไหม ประมาณนี้นะ บอลสกอร์อยู่ประมาณนี้ส่วนบอลเต็งก็อย่างที่บอกครับ เนื่องจากราคาของเมลเบิร์นวิกมันสวนกับฟอร์มสวนกับสถิติที่ผ่านมาเพราะงั้นคู่นี้ ขอต่อนะครับขอต่อเมลเบิร์นวิกก็คือเจ้าบ้านเนี่ย เลือกได้ก็ไปที่ครึ่งลูก79นะครับนะ ต่อเจ้าบ้านครึ่งลูก79เนาะ ส่วนถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องไปที่ครึ่งควบลูก -5 นะครับ เนี่ยหรือมาที่ครึ่งควบ -5 เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็ลองดูนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบตาม ชอบเหมือนก็ตามมานะครับชอบต่างก็ ตรงข้ามหรือข้ามไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะครับ ส่วนท่านไหน ที่ต้องการสนับสนุนกันนะครับต้องการช่วยเหลือกันเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDET นะครับ NAMOO เนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วนบทวิเคราะห์คู่ดึกเดี๋ยวตอนเย็นเรามาว่ากันนะครับมีวันนี้มียอมรับมีแน่ <laughs> เนื่องจากหยุดพักไป2วันเต็มๆนะครับ ยังไงก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันช่วงเย็นครับสวัสดีครับ